สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gx Too นะครับผมนะวันนี้นะครับพี่ๆผมและเพื่อนๆ ได้พาพี่ๆกลับมากันยังบ้านผีปอบนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีคนเนี่ยอ่าไปบอกพวกเราว่ายายเนี่ยกลับมาที่บ้านหลังนี้
ใช่บอก
เนาะ ก็ผมก็เคยพาพี่ๆเอ่อเดินทางเข้าไปยังกระต๊อบกลางป่าที่ยายอยู่กันหลายครั้งแล้วนะครับผมนะแล้วก็มันก็ไกลแล้วก็
ใช่แต่มัน มันไกลเลยเราไปบ่อยไม่ไหวไง
ใช่ไปบ่อยไม่ไหว
อืม
ใช่
ก็นานๆทีค่อยไป แต่ว่าวันนี้เห็นว่ายายกลับมาเอ่อพักที่บ้านปอบนะวันนี้พวกเราก็ได้นำข้าวนำของนะครับผม
ใช่ครับ
นี่เลยครับผม
นี่พี่ปลากระป๋องของกินของใช้ต่างๆ นะพี่นะเยอะแยะเลยมีน้ำมันด้วยนะนี่ก็จะนำมาให้ยายปอบนะครับผม
ใช่
นะทั้งหมดนี้ก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทซื้อให้ยาย
อืม
แล้วก็มีผ้าถุงอีกอันหนึ่งในกระเป๋าผมนี้
นี่ครับ
นี่เลยครับผม
นะขอของแม่มานะพี่นะ
ของแม่นะ
ขอแม่มานะครับ ยังใหม่อยู่นะพี่นะยังไม่ได้ใช้แม่เขาซื้อแล้วเขาเอาไปยัดใส่ในตู้เขายังไม่ได้ใช้ ก็หยิบมาให้คุณยายสักอันหนึ่งเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปดูเอ่อเข้าไปคุยกับคุณยายข้างในบ้านกันเลยดีกว่า ไป
โอเคทุกคน นี่เลยนะครับผมบ้าน
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านยายปอบแล้วนะ
ยายปอบ บรรยากาศนี่ดีมากเลยครับ แต่ว่ามันจะอบอ้าวหน่อยนะ
ฝนเพิ่งตกแล้วทุกคน
เอ้ยยายก่อไฟไว้กองหนึ่งอะ
ที่ไม่ช่วยก็
แจ็ค
ยายน่าจะทำกับข้าวกินวะ
อ่ะ
เออ
หิวข้าวอยู่พอดีเลยอะ
อะไร ยายก่อไฟไว้
อ่ะเออว่ะวันนี้
อ่ะ
ก่อนไปไฟก่อน
หิวข้าวอยู่พอดีเลยนะพี่นะ
ยายอยู่บ้านควรพอมีไฟก่อน
ไม่รู้ว่ายายทำอะไรกินกันบ้างยายครับ
อยู่ไหมครับ
ยายเอาของมาให้ครับ
เอ้ยเหมือนมีผ้าถุง เอ้ยไม่ใช่ มันมีย่ำอ่ะ
ยามยาม
อุ้ยเห็ดสอน
นี่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
โอ้
เห็ด เห็ดอะไรวะ
ยายมาแล้ว
ไม่รู้เสียงมา
ยายมาแล้ว
เออ
ยายทำ
ยายไปไหนมาครับ
ทำทำอะไรกินครับ โอ้โห หน่อไม้เต็มเลยครับพี่พี่ๆยอดหน่อไม้ทั้งนั้นเลย
โอ้โห ยายไปไหนมาครับเนี่ย อ๋อไปเก็บถุงเก็บมาไว้ยาย
อะไร เดี๋ยวดิอะไรเล่ายาย
อ๋อยายยาย ยายยายยายทำอะไร
ยายใจเย็นยายใจเย็นสอน
ยาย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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นยาย
ยายเป็นไรยาย
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
ยายเป็นไรเนี่ย
เออใจเย็นครับ เรามาดีเนี่ย เราเอาของมาให้ด้วย
เราของมาให้ตกใจอะไรวะให้อยู่ยายมาบีบคอ
เออ
กินข้าวยังยาย
ไม่กินข้าวยังครับ
กินข้าวยัง
ค่อยคุยกันครับ
ไอ้จีครับยาย ตอนเช้ายายวันนั้นจะไม่ทำอะไรมา
โอ้โห
ไม่รู้ยายเขาถึง
อร่อยนะพี่นะ อันนี้ยอดหน่อไม้
ยาวอะไรมายาวอะไรไม้มาเหรอ
โอ้หน่อไม้
ยายไปหาของ อันนี้ไปหาหน่อไม้หาเห็ดมาใช่ไหมเมื่อกี้ อืมโอ้เหงื่อแตกหมดเลยยาย
โอ้ใจเย็นยาย โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับโอ้ดูยายมองหน้าดิ
น่ากลัวมาก อืม
อุ้ย
ดูยายก่อไฟไว้กอง
กินข้าวด้วยได้ไหมเนี่ยยายวันนี้ทำอะไรกิน ฮะไม่ไม่ทำอะไร มามาขึ้นมาข้างบนบ้านก่อนวันนี้เอาของมาให้ไป
ขึ้นมาบ้านก่อนยายใจเย็นใจเย็นโอ้ยาย
ไป
ตกใจ
ยายขึ้นไปข้างบนบ้านกันไป
ผมเก็บหน่อไม้ยายไปอยู่ยายก็
ไปถือดิเดี๋ยวจะเก็บของเก็บอะไรขึ้นไปให้ยายหน่อย
เก็บของเก็บคอเลยอะ
อืมใหญ่ไปหาหน่อไม้มาเต็มเลย แล้วก็มีเห็ดเห็ด
เอาเยอะทุกคน ผมว่าอยากมาก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็ดอะไรนะสอน
เห็ดปี
ไม่รู้
ไม่ใช่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็น
เคอร์เวอร์คู่ภาษากะเหรี่ยงอะ
ลูก เห็นลูก
เห็ดเห็ดเห็ด
เห็นไหมลูก
เห็ดไม้ลวก
อ๋อ
เออ
ขนาดยายยังรู้เลยสอน
ยายคุยยายคุยได้แล้ว
อันนี้เหยียบแล้วไม่เอาดิโอ้โหยายกินข้าวด้วยได้ไหมเนี่ย ของแม่งอื้อหือ อาหารบ้านๆอย่างนี้ น่ากินมากพี่ พี่ดูดิเห็ด
อืม
เห็ดไม้ลวกแล้วก็หน่อไม้
จากธรรมชาติ
น่ากินอะดูทรงละยายเมื่อกี้ยายจะทำอะไรจะบีบคอผมเหรอ
อย่าคิดถึง
ต้องสติไม่ได้
โอ้โหโทษที
ฮะตั้งสติไม่ได้
หนูว่าอย่าคิดถึงอย่าเพิ่งมากอด
ยายบีบคอ
ตั้งสติไว้
เมื่อกี้ยายเมื่อกี้
ต้องสติไม่ได้นี่เบคอนเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อ
อืม
อันนี้ต้องสติได้แล้ว ไม่เบแล้ว
ตั้งสติได้แล้ว อืม
ใจใจต้องเย็นนะยาย
ไป ขึ้นบ้านนี่สอน
เอาของมาให้ยายร้อนนะเนี่ย
ขอขอขึ้นบ้านหน่อยนะ
ร้อน
ยายกำลังจะทำกับข้าวเหรอครับเนี่ยก่อไฟไว้กองนึงเนี่ยมาดูดิหรือว่าก่อไรยุงไม่เฉย
ลองดูด้วย
อืม
เดี๋ยวนั่งคุยกับยายกัน
กับข้าวด้วย
อ๋อไรยุงก็ทำกับข้าวด้วยนะ
อืม
ไปดูกระเป๋ายายนี่มีอะไรบ้าง
ไหน
อย่าไปลื้อกระเป๋าเขา
ไม่ดูใช่ปะ
อืม
ยายจะทำกับข้าวกินใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห กินข้าวด้วยได้ไหม
อ๋อ อะ
ฮะ ขอกินข้าวด้วยได้ไหมหิวมากเลยอะ
ดีสิ
ขอบคุณครับด้วยนะ
ได้ได้
ได้เอาเอาของมาให้ยายทำกับข้าวกินอ๋อเอาของมาให้ยายอะอืม
เอายายเอาอะไรให้กิน ยายเอาของมาให้จ้ะ
อ่า
เนาะ
จ้ะ
มาเดี๋ยวเปิดให้ดูมีอะไรมั่งอ่ะไปยายเปิดดูเลยมีอะไรมั่งเนี่ย
มีเยอะเนี่ย
กินกินได้ไหมกินเป็นไหมยาย
เจ็บเป็น
อันนี้ลูกชิ้นปลานะ
ลูกเจ็บปลา
อ่า
อันนี้อันนี้ต้องรีบกินหน่อยนะยายไม่รู้ว่ามันจะบูดก่อนหรือเปล่าวะเบ
อะไร จ้ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าไม่ได้แช่ตู้เย็นอะ
ต้องรีบต้อง ต้องรีบทำ
อาจจะต้องกินเย็นเนี้ย
อันนี้
อันนี้ต้องรีบทำนะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวพม่า
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวพม่าเอ้ยโทษโทษโทษ
เออ ยายรู้ยายรู้เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้กินได้นะไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้กินได้
อืมปลาเนี่ย
ใช่ แล้วก็มีปลากระป๋องนะพี่นะปลากระป๋อง
โอ้ไหลมือเลย
จะได้นานนะ
แล้วก็น้ำมัน
มา
น้ำมันแล้วก็
อืม มันไม่แพงนะ
อืม มีรสดีนะครับพี่พี่
เอาปรุงรสนะ
ใช่ ก็ประมาณนี้ ก็ส่วนมากเราก็จะเอาแต่เอาพวกอาหารแห้งเพราะว่ามันเก็บไว้ไว้กินได้นานไง
ใช่ อืม
ใช่เพราะว่าปกติยายจะเข้าไปอยู่ในบ้านป่านะพี่นะ
อืมยายร้อน ครับ
ก็นานๆที่จะออกมาเอ่อในหมู่บ้าน
ใช่เราก็ตามเข้าย้ายเข้าไปในบ้านไม่ไหวนะมันลึกในป่าลึกก็แหละ เราตามเข้าไปไม่ไหวไง
ใช่ใช่ นานๆไป
เอ้ย
นานๆเราจะไปที
ทีนะ
พัดมีผ้าถุงด้วยไม่ใช่เหรอ
นะ
ใช่ใช่มีผ้าถุง
เออใช่
ยาย ผมสังเกตหลายรอบแล้ว ครั้งก่อนมาหายายอะผ้าถุงยายเก่ามากเลย
อืมพับทำไมไม่มี
อันนี้ผมให้เลยนะ
จ้า
ให้เลยนะ เป็นของแม่ผมที่เขาซื้อไว้แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เลยยังใหม่อยู่เลย
จ้า
อืม
เดี๋ยวดูดิ ใส่พอดีป่ะไหมเนี่ย
โอเค
พอดีนะยายนะ
โอเค
โอเคนะ
เออ
โอเค
นี่คือเป็นในฉันหลาย
เอาไว้ให้ยายใส่นะ
อันนี้ให้ยายไปเลยนะ
ยายได้เปลี่ยนด้วยลืมสอนโอนได้เอาผ้าถุงมาลืมเอาเสื้อมาให้เลย
จ้ะ
นี่ยายเก็บไว้ใส่
ก็
ครั้งหน้าก็ถ้าเจอกันก็ใส่ใหม่ๆเลยนะยาย
จ้ะจ้ะ
อืม
เดี๋ยวอันนี้มันเก่ามากเลย ได้ซักบ้างบ่เนี่ยซักวันหนึ่งกี่ครั้งเนี่ย
สามวันมีใจครั้งหนึ่งวันมีใจครั้งหนึ่ง
ครับไป
อืมสามวันใส่สามวันซักครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
ก็ดูจากนี้สอนเขาค่อนข้างเป็นห่วงคุณยายนะเพราะรู้จักกับคุณยายมานานมากแล้ว
ถือว่าสนิทสนมกันพอตัวอืมก็มาคุยกันหลายรอบแล้ว
ใช่เขาค่อนข้างเป็นห่วงคุณยายเพราะ เวลามาทีไรอะสอนเขาชอบเอาของอะไรมาให้นะของใช้มาให้เขาจะนึกถึงคุณยายตลอดนะ
อืม
เวลามาเขาเขาชอบไม่เขาจะไม่ค่อยมามือเปล่านะเจ้าของมาให้เนี่ยเป็นห่วงคุณยายตลอด
รองเท้าก็ซื้อให้ยายอะ
ใช่รองเท้าเนี่ยรองเท้าผมว่าถุงอะของของกินทุกทุกรอบอะเขามาเขาแทบจะทุกรอบทุกคนเขาจะเอาของมาให้นะ
อืม
เป็นห่วงยายเพราะยายเขาอยู่คนเดียวอายุเขาก็มากแล้ว
อืม ก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูหลุมหลุมศพไอ้ตรงนั้นกันสักหน่อยไหมแล้วก็ค่อยกลับกัน
อ่าไม่ตรงนี้เห็นเบิร์ดมาเผาหัวกระสืออยู่
อืมเดี๋ยวไปเลย อะ
ตรงเนี้ยเหรอ
อ่า
แล้ว
เผาหัวกระสือ
ใช่
ทำไมทำไมเผาหัวเสือ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปดูในคลิปช่องเบิร์ดอะ
เอาสู้กับปอบได้สู้กับปอบแล้ว
เออกระสือกับปอบสู้กัน
อะ แล้วยายได้สู้กับเขาไปเนี่ยยายได้ไปสู้กับกระสือไปเนี่ย
อ๋อไม่ต้องผ่า
เดี๋ยว
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ไปเดี๋ยวไปดูกันตรงนี้หลุมศพกัน
ไปดูหลุมศพกัน เดี๋ยวพูดไม้ยาย
ยายตามสบายนะ เดี๋ยวพวกผมไปดูอีกสักพักเดี๋ยวก็กลับละ
จ้า จ้า
ไป
จ้า
เดี๋ยวคนเราจะพาดูหลุมศพนะ
ดูดีอะ
ตามสบายนะยายเนอะ
จ้า
โอ้ฝนฝนจะตกแล้วอะสอน
อืม
โอ้บรรยากาศนี่คือแบบท้องฟ้านี่มืดแล้วนะทุกคน
ฝนตก
นี่ไงสอน
อะไรอะ
ที่เบิร์ดมาเผาหัวกระสือตรงนี้
อ๋อมีคนมาเผาหัวกระสือตรงนี้เหรอ
ใช่
หัวกระสือเนี่ยนะ
เออ
ใช่อะ
ปะ
ตรงจัดเลย
จะตึงกันไปละ
สอนน้องนี่ไหม
ตอนคืนน่ะน่ากลัวมาก
อืม
เอ้ย อะไรเนี่ยนี่อะไร
อะไรอะซากซากกระสือหรือเปล่าตัก
ไม่รู้ ไม่รู้แผ่น
ไม่รู้เหมือนกันแผ่นอะไรไม่รู้
ทุกคนสอนลองกินดูไหม
บ้าใครจะไปกินล่ะ
ไม่รู้เป็นนี้เปล่าศึกษาก็สื่อ
ปวกนะ
ไม่รู้จับไปจับไปอะไร
ปวกใหญ่มากทุกคน เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ มันมีศพใหม่เหรอสอง
ไม่รู้ใครเอาอะไรมาตั้งไม่รู้พี่
ใช่เขียนขอมีไม้เพิ่มอันหนึ่งนะ
เออ
อันหนึ่งแล้วสองอันเลยนะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ก็มีเครื่องอะ
แล้วอันนี้ต้นอะไรเนี่ย
ฮะ ต้นธรรมดาแหละ อย่าบอกนะที่ ไอ้นั้นมาเผาหัวกระสืออะอย่าบอกนะเอาเอามาฝังตรงนี้
แล้วก็มาฝั่งนี้ น่าจะใช่
เนี่ยนะ
อืม
มึงขุดดิเบกูอยากดูอยากเห็นหัวอยากเห็นไส้กระสืออะขุดดิ
น่าจะเน่าไปแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร ถอดถอดออกเลย
มาถือกล้องให้
มึงเนี่ยอื้อหือไม่ลงทุนเลยอะเวลาออกกำลังนะให้กูออกอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยก็คือโอ้โห
จะขุดหัวกระสืออะ
ของมันก็ตึงอะตอนเย็นนะเว้ยเปิดมาปุ๊บมันโดนใกล้คอทำไง
มันตายแล้วมันจะโดดกลับยังไง
มันตายแล้วไอ้เบิร์ดเผาไปหมดละ
อาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้นะ มันเผาเอาเผาเลยเหรอมันจะไม่เหลือแล้วนะดูแล้วมันเหลือแต่ขี้เถ้ามั้งดูละอะไรต่อ
ดำเมี่ยมเลย
คืออะไรอะ
ไฟมันเหรอ
ไม่ใช่ไส้หรอกน่าจะเป็นกระดูกป่ะ
คล้ายๆแบบกระดูกมันเล็กน้อยอะดำเมี่ยมเลยน่าจะโดนเผาแล้วเอามาฝัง
อืม น่าจะเบิร์ดน่าจะเผาจนแบบไม่เหลือนะเรามาฝั่ง
เส้นผมมันน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งไหม้หมดแล้ว
ไม่เหลือไม่เหลือละ
อืม
มันจะเหลืออะไรมั่งอะกะโหลกมันปะ
กะโหลกวันนี้ไม่แน่ใจนะ
ตลกวะไม่รู้ว่ะ
อืม
ไปขุดมันดีป่ะวะ
ปล่อยไปเถอะอย่าไปยุ่งเขาในไหนเบิร์ดก็ฝังไปแล้ว
อย่าไปยุ่งมันดีกว่า
แต่ว่าข้างในเนี่ย
อืม
มันมีเหมือนเป็นเศษกระดูกนะพี่นะกระดูกเล็ก ๆ แต่
มี
อืม
ว่าหัว
ผงปะ
ผมไม่มีหัวยังหาไม่เจอ หัวยังจับไม่โดนจับโดนกระดูกเล็ก ๆ ข้างในเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ก็ไม่อยากจะเอาออกมาหรอกเพราะว่าของเขามาฝังไว้อย่างดีอะนะ
โอ้โห ใช่
อืม
เดี๋ยวโดนเขาด่าอีก
มาฝังไว้อย่างดีแต่ว่าไปนู่นละ
นะแต่ว่าถามถามว่ามีไหมตรงนี้มันเหมือนมีเศษกระดูกเล็กๆนะพี่นะอาจจะจริงนะครับผมที่เขาเอามาฝัง
โอเคเราอย่าไปยุ่งดีกว่า
ฝังไม้คืนเขาดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าเราเอา
แล้ว
โอ้ตรงนี้นี่กลายเป็นสุสานหมดแล้ว
เออ
ข้างๆนี้เต็มเลยหลุมศพ
มีเต็มเลยนะ
ไปฝั่งฝั่งไว้ที่เดิมนะอย่าไปยุ่งเขาดีกว่า
ไม้มันก็จะรุนหมดละ
ฝั่งไว้นานเลยเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
หลุด
ไปไปเหยียบเหยียบไปไปเหยียบศพไปเนี่ยข้างหลังนะแล้วอะไรใช้ฟิล์มเต็มเลยเนี่ย
อืม มันมีใส่สินด้วย
ก่อนเราดูนี่นะ
โอเคอะไรอ่ะ
เจอเจอศพอ่ะเนี่ย
ตรงนี้ก็ศพศพศพหนึ่งอ่ะ น่าจะแบบ
ไม่ไม่แล้วเขามามันมาได้ไงเมื่อวานเรามาเราไม่เจออะไรเนี่ยใช้หินบอกให้ที่ปอบกับสื่อสู้สู้กันตรงนี้
หลายปีแล้วอะเป็นร้อยแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
เราไม่รู้นะทุกคนแต่ว่า เนี่ยใช้สินเนี่ย สอนมาตัวเองเลยด้วยผมมันอาจจะกลายเป็นผีก็ได้มันอาจจะไม่รู้ตัวอาจจะกลายเป็นผีบอกร้อนมาร้อนมาร้อนสอนสอนทุกคนทุกคนทุกคนสอนดินนะทุกคน
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก
แล้วมึงจะดึงทำไม
ปล่อยดิมึงปล่อยดิ
ฮะ ผมหายใจไม่ออก
มึงก็ปล่อยดิ
มึงก็ปล่อยดิ
ไม่บอกตั้งแต่แรก
อันนี้มันเล่นตลกเหรอะ
เอาเอาสอนสอนสอนอย่างนี้
อะไร
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นใครอยู่ไม่รู้ข้างหลังข้างหลังขออภัย
ใครอะ
ไม่รู้ครับ
ใช่เหรอะ
เออเมื่อกี้เห็นมันมีคนยืนอยู่หลังกอ
วิญญาณหรือเปล่า
ไม่รู้อะไม่รู้มันมารอบที่แล้วหลังกอไผ่สอนดูเจอปะหนูตาฝาด
เหมือนฝนจะตกว่ะ
ฮะ
มันฝนจะตกว่ะแต่
มันจะตก
ดูจากฝนฟ้าอากาศแล้วอีกสัก
มันจะ
เออมัน
พักน่า
ตกดิ
น่าจะตกแหละดูก็รู้แหละไปเถอะ
ไปเดี๋ยวลองกลับไปดูยายดีกว่าไป
ไม่น่ามีอะไรหรอกผมน่าจะตาฝาดทุกคน
อะ
อีกอีกสักพักฝนน่าจะตกอะ
อืมเหยียบตอนกูเหยียบขาเขาเมื่อกี้เหยียบเหยียบตรงขาเขาทุกคน
ยายไม่ได้ทำกับข้าวไว้หิวข้าว
อืม
เออ
โอ้โห ถ้ายายทำกับคงกับข้าวนี่ดีเลย
ชอบเลยนะกินข้าวกับยายอีกรอบหนึ่งผมตั้งแต่มาผมเพิ่งได้กินข้าวกับยายครั้งแรกนะครั้งเดียวนะแล้วก็ไม่ได้กินข้าวกับยายเลย
นี่ หน่อไม้พวกนี้เอ่อชื่อว่าหน่อไม้ลวกนะพี่นะหน่อไม้ลวกนะนี่แบบนี้เลยพี่
กำลังจะขึ้นเลยเด้อ
ใช่เดี๋ยวเอาไปให้ยายนะอันนี้
อืม
เดี๋ยวนะ
ยุงเยอะมากนะ
นี่นี่นี่อันนี้กินได้นี่เอายายเด็ดไปแล้วนี่หว่า
อ๋อยายเดินไปแล้ว
ไม่ทันยายละ
ไม่ทันยายเลย
มีเต็มเลย
ยายอยู่มาก่อนนะ
มีเต็มเลยใช่ไหม
โอ้ยกระสือ
เอาแค่ไม่ต้องละเดี๋ยวกลับไปสวัสดียายแล้วก็กลับบ้านกันดีกว่า
อะไป
ฝนจะมา
นะพ่อนะข้ากะ
เลยรับได้อยู่
ท้ายสี่ชั่วโมงนี่ตาย
ไปเราก็ไปลายายก่อนโอเคถือว่าภารกิจสำเร็จนะ
เฮ้ยสอน
อะไร
ฝนตกปล่อยๆแล้ว
นั่นไงฝนจะตกแล้ว
ยายไม่มีนี่เลยวะสอน
ฮะ
ผ้าห่มห่มยายก็ไม่มี
ไม่ได้คืนนี้เขาเย็นๆหน่อยเขาน่าจะกลับเข้าไปในป่าใหญ่
เออ
อืม อันนี้น่าจะลงมาห้าห้องกินแล้วมั้ง
เราตามใช่อาจเขาอาจจะกลับไปแต่เราตามไปไม่ไหวไงทุกคนมันอยู่ในป่าลึกไงนานๆเราจะเข้าไปทีนะเพราะมันเดินไกลมากทุกคนไม่รู้ว่ายายเขาเดินไหวได้ยังไง
อ๋อ
จะละ
เป็นไงยาย
ถือ สากเหรอยุงกัด
เดี๋ยวผมกลับไปนะอีกสักพักนึงนะ
จ้ะ
อืม เมื่อคืนนี้ยายนอนนี่ป่ะเนี่ย
นอนนี่ค่ะ
นอนนี่เหรอ
ไอ้ตอนนี้เหรอ
อืม อืม
ยายมันตึงเกิน
นอนนี่ แล้วก็ห่มว่าห่มอ่ะ
มีแล้วมีแล้วอ่ะ
เหรอ
เออในยามมันอยู่ในยาม
อยู่ในย่ามจริงหรือเปล่า
ใช่ป่ะไม่รู้
อืม
ยายโกหกป่ะไม่รู้
โอเคต้องไป
ไม่น่ามีหรอกมั้งยายก็พูดไปเรื่อยใช่ป่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยนะ
นู่นเราจะ
ยายก็พูดไปเรื่อยตามภาษาคนแก่นะมีป่ะยังไง
โอ้เอาไง กลับไปไหม
เดี๋ยวกลับแล้วยายก็รู้ว่าดูทรงน่าจะไม่ได้กินข้าวกับยายมั้งวันนี้
อืม
อืม
พอยายยังไม่ทำอะไรกินเลยหน่อไม้ก็นี่นะ
ยายก่อได้แค่ไฟนะ
อืม
แต่เพิ่งจะก่อแค่ไฟเฉย
แต่ว่าเห็ดนี่โอ้โหทุกคน เห็ดนี่ถ้าเราเอามาต้มนี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่
ต้มใส่กระดูกหมู
ไหนเห็นเนี่ยกระดูกเบสอะ
เออ แบบชีวิตนี้แบบยังไม่เคยให้ผ้าถุงใครเลยนะ จริงๆนะเคยซื้อให้แต่กับแม่แต่กับคนอื่นไม่เคยให้เลยนะ
อืม ครั้งแรกนะ ไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยซื้อให้เลย เคยกันไหมเคยซื้อให้คนอื่นกันไหม
ไม่ ไม่เคย เคยเคยนะเคยแบบพวกป้าแบบญาติกันเงี้ยสนิทกันเงี้ยจริงๆอะถึงจะซื้อให้นะแต่ว่า
สำหรับผมไม่เคยให้ใครเลยนะพี่นะ นอกจากเคยซื้อผ้าถุงให้แม่ แล้วก็ครั้งเนี้ยแหละ ซื้อให้ยาย
อืม
เนาะก็ยายก็เหมือนแม่ผมคนหนึ่งอะนะครับผม
จ้าจ้าจ้า
ใช่เพราะ
อืม ให้พรผมหน่อยได้ไหม
นะ
ให้ให้พรผมหน่อยได้ไหม
นะ
เออแบบอวยพรอะไรให้ผมหน่อย แบบให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู แล้วก็ให้คนดูช่องเยอะๆหน่อยเออเอ็นดูให้พรหน่อยได้ไหม
โอเค
เออ
พูดพูดดังๆก็ได้ยายพูดดังๆเลย
นะ แล้วพี่เอามายันนะยันใส่ยันนะผู้ยันน้องยันนะไอ้ยันนะโอชงโอควายโอบาโอดูโอปุยโอปุยโอดูโอวะเดสลูโอวะเดตงผมมองพายองวะเลโอวะเดมุนเปอตาโตโตอายุมามา
อืม
ของปีเนี่ย
ครับ
โอวะเดเดมุนเปนะโอชิโอบาเดซา
อืมขอบคุณมากนะยายเนอะ
จ้า
อืม
ก็เมื่อกี้เอ่อเดี๋ยวผมแปลให้นะครับผมที่ยายพูดเมื่อกี้ก็คือแบบเอ่อให้เราเอ่อมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีเงินมีทอง
ใช่ ใช่
นะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ แล้วก็มีแต่คนรักคนเมตตา
อือฮึ
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะที่ยายอวยพรเรา
ใช่
อืมอืม
เนาะ
โอเค
ดูใกล้กับอืม
อืม
ก็ ถือว่าสำเร็จนะภารกิจรอบนี้ เรามา
อืม
ถือว่าเราได้เจอยาด้วยแล้วก็ เนี่ย
อืม
อืม
กลับเลยไหม
เดี๋ยวกลับไปแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าฝนเนี่ยก็ใกล้ตกแล้วนะ
ฝนเริ่มตกแล้วยายก็
ท้องฟ้าเนี่ยมามืดแล้วนะครับผม
น่าจะทำกับข้าวกินนะ
อืม
หรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นเขาแค่หั่นออกมาไปเอง แต่เราจะเต็มตัวเดินทางกลับแล้วทุกคน
快要了命了，
เพราะฝนมันก็จะตกแล้วแหละ
ใช่
อ๋อ
你哦，我这个
โอเคนะคุณยายนะเดี๋ยวกลับกันแล้วนะครับ
จ้าจ้า
โอเค โอเค
ขอบคุณมากจ้า
ครับครับ
ก็โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะพอพวกผมก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับกันละ
ครับเพื่อนๆครับ ก็หลังจากนี้พวกเราทั้งสามคนก็คงสามคนก็คงจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับผมเนาะเพราะว่าได้ยินฟ้าร้องไหมฝนจะมากันแล้วเนาะไม่รู้ว่ายายเขาจะนอนที่นี่หรือว่าจะกลับไปนอนในบ้านกลางป่าของเขา แต่ว่าภารกิจของเราก็จบแล้วแหละนะเอาข้าวเอาของของใช้เอาอะไรมาให้แก แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้เอาผ้าถุงมาให้ยาย เออ ผมก็รู้สึกดีนะครับผมนะให้อะไรไม่เท่ากับให้ผ้าถุงอะให้ของใช้เขาอะเพราะว่าให้ผ้าถุงนี้เขาใส่ได้แบบเป็นปีหลายปีเลยนะครับ เนาะโอ้โหเห็ดน่ากินมากเลยพี่นี่เนาะโอเค เดี๋ยวสักพักก็ผมก็คงจะกลับแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันไปเข้าห้องน้ำไปทำธุระอะไรกันต่อเนาะเดี๋ยวสสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ครับพี่ๆไว้เจอกันคลิปหน้า ผมจะพาไปไหนก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยเนอะพี่นะโอเคบ๊ายบายครับ。